อืม โอ้ คุณฟอนนะครับ คุณฟอนครับผม อ่ะ นอนอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดเหรอ เวียนหัวอยู่พักใหญ่เลยล่ะเออ ฟังคลิปลุงเอ้ยหายเวียนหัวไปเลยนะ เรื่องจริงวะงงเลยจ้า เอองั้นขออนุญาตนะ มันมาจากอะไร ลุงนำเสนอเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์รักษากันและกันรักษามนุษย์นะมนุษย์ก็มีความทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่สะดวกอารมณ์ไม่แจ่มใสร่างกายไม่แข็งแรงเวียนหัวเวียนเกล้าข่าวและเพลงเหล่านั้นเป็นต้น เวียนหัวเวียนเกล้าข่าวและเพลง มันปะปนอยู่เนี่ยพอเราได้ยินเสียงลุงก็ให้ ลุงจะทำอะไรก็ตามทีนะฮะเสียงลุงเสียงลุงเนี่ยมันมีมันมีพลานุภาพเพราะว่ามันมีพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในเสียงลุงอยู่ พลังงานบริสุทธิ์ที่ว่านี้ทาง ดับเบิลยู เอช โอ ก็บอกว่าเป็น internal energy ดับเบิลยู เอช โอ ก็คือองค์การอนามัยโลกนะเขาระบุไว้เป็นศัพท์นะเป็น keyword ของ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 เสียงเลยนะครับ ของพลังงานเลยนะครับ นะ internal pure สำหรับฟังลุง internal pure energy เพราะฉะนั้นมันจึงมีพลานุภาพในการฟังเสียงค่อยๆฟังมันจะลอยไปตามนั้นปื๊ด อีกด้านหนึ่งอ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ยครับมันสุดเสียงนะฮะ สุดเสียงปุ๊บมันจะเป็นพลังงานบริสุทธิ์เลยไปแตะพลังงานบริสุทธิ์ของลุงทันทีเป๊ะเลยครับมันก็เลยตีกลับมาให้กับทางด้านฝั่งคุณได้เฮ้ยว้าว วับอย่างนี้เป็นต้นโอเคนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของคำว่าเป็นเพราะอะไรย้ำอีกทีหนึ่งพลังงานบริสุทธิ์รักษากันและกันครับท่านจบข่าวนะ Thank you very big ที่ใช้บริการและได้ประโยชน์โดยตรงครับผมครับผม